วันนี้เราจะมาซื้อ ก็จะมาเรื่องสีเขียวนะครับทุกคน เราอยู่กับ ช่องโอกาสสีโอเคนะครับผม วันนี้เราก็จะ มาเอเนะ เราไม่ได้เกมไม่ได้เกมอะไรนะ เราจะมาเล่นน้ำนะ เราจะเล่นแค่ของกดมาที่ก็จะเลือกเลย ตอนนี้เราจะทำเป็นเกม ผมก็ คือ ก็คืออย่าลืมฝากกดติดตามช่องกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมกดติดตามด้วยนะโอเค เราออกมาไต่แรงให้ดูแต่ทุกคนจดติดตามกดใจกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนอะไรแบบนี้ หนดใจได้ผมก็ เกมจากนี้ก็เป็นอย่างนี้ จะหาที่กันนะ โอเคเราสีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า เดี๋ยวเราต้องให้มันเปลี่ยนแปลงนะครับ เกม เกมก็ขอให้เกมแต่จากจากคนเราไม่ต้องคุยนะเรามาเข้าเรื่องกันโอเค โอ้โหเกมมาต้องฟาร์มของเลยครับผม ก็มาเลยครับ เฮ้ยปืนไหม ไหนว่าคุณคุณอยู่ไหน มาให้หัวแตกสักคนสิ คุณนะ ก็มาเลยครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะไม่พูดลำทำเพลงละ ผมจะตั้งใจเล่นเลย โอเคเริ่ม โอ้มีปืนแต่ไม่มีคนมาให้ยิง โอ้เสียดายนะสิ ไม่ได้เลย โอ้ โอ้โหท่านผู้ชม ไม่นะ ไม่มีคนให้ยิงเลยอ่ะอืม อยากให้มีคนมาจะได้ยิงเร็วๆมาดิครับก็มาดิครับก็มาดิค่ะ เคนะมันให้ให้มีคนได้ยิงนะ คุณจะลืมฝากไปกดตามแอป TikTok ผมด้วยนะเพื่อเอาใจใส่แอปตัวนะครับผมโอเค ไว้ใจกันนะ ผมไปนะ เอาของไปเรื่อย โอเคนะ เฮ้ยทุกคน ทุกคนก็มาดิ อุ้ยทุกคนแตกละ ได้เองแตก แต่ก็ยัง หรือว่าเป็นบอทหรือเปล่าน่าจะไม่ใช่บอทนะ ผมดูโกละ เจอกินเสร็จแล้วก็เลยไปเลยโอเค ต่อต่อต่อ นี่ คน คน เอาว่าเอาว่ายีบเอาว่าทุกคน จริงว่าคนนี้ โอ้โห มองไปเลยนะ เราไปขีดคาตูลิ สติวากันใช่ไหมทุกคนเจอคนแต่ละ ทุกคนเหมือนเดิม เริ่มเลยครับ เริ่มแผนกัน คือผมไม่รู้ว่าแผนอะไรนะ แต่ว่าเป็นแผนอะไร <laughs> คนมันอยู่บนบ้าน มันอยู่บนบ้านอาเปาทุกคน ขอไปดูข้างในนะ หายไปไหนอ่ะ หายไปไหนแล้ว ผมเรียกว่าผมคลิปอยู่โอ้โห เล่นสังเงียบเลยเอาวะ เราจะออกไปจากที่นี่ก่อนนะ ว่าดูเหมือนมันไม่ปลอดภัยยังไง ดูเหมือนไม่ค่อยปลอดภัย เราจะออกไปก่อนเลยนะโอเค ออกก่อน ออกจากตรงนั้นนะโอเค โอเคอาหารก่อน อุ๊ย เดี๋ยวทุกคนเล่นเพลงกันได้ ฟาร์มของเราก็รีบไปเลยดีกว่า โอเคไป ทุกคน คนมีคนเรียกไอ้ต่อไป หาทุกคน หาเรียก airdrop เราจะไปดักรอหน้าวงเลยนะ โอเค เราดักรอเลย เห็นยังไงทุกคน เราเห็นแล้วครับ โอ้แรงจัด แรงจิบหายเฮียเอ้ย วิผมตายอ่ะอือ ก็ดูประวัติคนนี้น่าจะปูนะ น่าจะไม่ใช่ปูหรือ โอ้โห โอเค ตังเพื่อนเท่าไหร่เรามาดูกัน โอ้ยทุกคน โอ้โหเพื่อนของเขา ขึ้นเกินสองแล้วทุกคน โอเค ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด